เป็นสภาวะที่รู้อารมณ์ใช่ไหม นะถ้าท่านในหลักอภิธรรมนะจิตรู้อารมณ์เพราะนั้นในภายในแห่งจิตก็คือภายในแห่งอารมณ์นั่นเอง
อืม
โยมลองไปใช้เนาะถ้าเรามองไปข้างนอกก็พหิทธามองในบ้านก็อนฺโตอย่างเงี้ยเราจะได้ท่องศัพท์บาลีได้อันนี้ได้ไปสองศัพท์
อนโต
สาธุเจ้าค่ะ
พหิทธาอนโต
เจ้า
ตอนนี้โยมวันโยมจี๊ดอยู่ภายนอกหรือภายใน
พหิทธา
ภายในบ้านหรือภายนอกบ้าน
อนโต
อยู่อนโตเจ้าค่ะ
อนโตนะ
อนโต
<laughs>
อนโต
จริงๆมีหลายศัพท์นะแต่ว่าเอาไว้ทยอยให้ศัพท์
อารามณสะอนโตเจ้าค่ะ
นะในภายในอารมณ์
อารมณ์
เจ้าค่ะ ก็ได้ทั้งภายนอกภายในนะเจ้าค่ะวันนี้
เจริญพร
เจ้าค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
กราบนมัสการ